สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเก็บคอนนะครับ เก็บยังไงให้ง่ายและได้ชัวร์ๆนะครับ วันนี้ผมจะ สอนที่เกี่ยวกับการเก็บคอนนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็เพิ่งเริ่มเก็บมาเนี่ย แล้วก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นการเก็บคอนครั้งแรกของผมด้วยแหละ ผมเลยจะมาแชร์แบบวิธีการเก็บแล้วก็เทคนิคของผมนะครับ ซึ่งเพื่อนๆน่าจะเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ผมใช้เก็บนะครับ จะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะเก็บเซิร์ฟเอเชียก็ได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่เก็บเซิร์ฟเกาหลีนะครับ เพราะว่ามัน แต้มติดอันดับ top 500 เนี่ยมันไม่สูงมากนะครับ มันง่ายต่อการเก็บด้วยแหละ มันไม่ต้องไปแข่งขันเยอะเหมือนเซิร์ฟเอเชียนะ ซึ่งตอนที่ผมได้คอนเนี่ยผมแต้มแค่ 4,343 แต้มเลยนะครับ ติด top 200 ฝ่า และนี่ก็จะเป็นสถิติคร่าวๆของผมนะครับ ซึ่งผมเล่นมาจาก rank bronze สู่คอนนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่ง map ที่ผมจะใช้ในการเก็บนะครับ จะเป็น map รีวิกนะครับ ก็เพราะว่า map รีวิกเนี่ยใช้เวลาในการเล่นน้อยนะครับ แล้วก็ลงไปนี่ของ full แล้วนอนดักได้เลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ การเก็บ rank ผมก็จะ หาที่ลงไปฟาร์มนะครับ แล้วก็ไล่ยิงคน หรือเราจะดักเอาก็ได้ครับ เล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เล่นตามวงนะครับ จนกว่าจะขึ้น cloud นะครับ ผมถึงจะเริ่ม save rank นะครับ พอผมขึ้น cloud นะครับ ผมก็จะโดดตามเมืองที่ผม mark เลยนะครับ ซึ่งผมจะลงไปฟาร์มแล้วก็นอนดักเลยนะครับ แล้วหลังจากที่เราโดดลงมานะครับ ก็อย่าลืมมองซ้ายมองขวานะ มีใครมากับเราหรือเปล่านะครับ พอใกล้จะถึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะโฮดูนะครับ ว่าจะมีใครมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ดิ่งลงไปเลยครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าลงไปแล้วเจอคนนะครับ ผมก็จะหาจุดเขาว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็แบบว่า เอ๊ะเราดักเขาได้หรือเปล่า ถ้าดักไม่ได้ผมก็จะถอยนะครับ ถ้าสู้ได้ผมก็จะสู้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากเอาแรงมาเสี่ยงนะครับ และนี่ก็จะเป็นเวลาที่ผมจะถอยนะครับ ผมจะกระโดดต่อยนะครับ เพื่อไม่ให้แบบมีเสียงวิ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการแบบ นั่งเดินนะครับ ผมจะค่อยๆเดินเพื่อให้แบบเสียงเราหลุดน้อยที่สุดนะครับ และหลังจากที่เราฟาร์มเสร็จนะครับ ผมก็จะมานอนอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ ตรงระเบียงชั้น2นะครับ ผมจะนอนดักเลยนะครับ นอนดักไปเลย รอคนผ่านมาแล้วเราก็ลุกขึ้นไปปาดเลยนะครับ อันนี้ในคลิปนี้จะเป็นโหมดทีมนะครับ ผม แค่เอามาเป็นภาพประกอบเฉยๆนะครับ แล้วก็ในโหมดเดี่ยวนะครับระเบิดไฟระเบิดมือนี่เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรสำคัญเลยนะครับซึ่งใช้ในการ ฆ่าศัตรูแล้วก็เปิดไฟได้นะครับระเบิดไฟนี่จะทำการบีบให้เขาออกมาสู้นะครับยังไงก็ต้องออกมาให้เรายิงนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรจะดีนะครับ แล้วก็ใช้ในแบบว่าเอ๊ะบ้านนี้แม่งโอ้โหตรงนี้มีคนดักแน่นอนนะครับปาเช็คเข้าไปเลยครับ ถ้าเกิดมีตัวนอนดักอยู่จริงๆนะครับก็คือแบบว่า ยังไงก็ไม่รอดครับใครเห็นว่าตายครับจริงๆเพราะว่าในบทเดี่ยวเนี่ยผมตายด้วยระเบิดไฟก็ระเบิดมือเนี่ยบ่อยมากเลยครับ หลังจากที่ผมดักยิงเสร็จนะครับผมเก็บของรีบเก็บของแล้วก็รีบกลับมานอนที่เดิมครับ เผื่อมีคนมาอีก แล้วผมก็จะรอจนกว่าวงเริ่มจะบีบมาใกล้นะครับเพราะว่าโหมดเดี่ยวเนี่ยจะมีพวกหรือแบบปั๊มยานอกวงนะครับแบบปั๊มยาสู้วงเข้ามานะครับเราต้องคอยระวังด้วย แล้วก็จะมีพวกเล่นขับรถตามขอบวงนะครับจะคอยขับรถเข้ามาในวงนะครับต้องคอยระวังด้วยนะครับ แล้วผมก็จะเล่นตามขอบวงไปเรื่อยๆนะครับหาพื้นที่ที่คิดว่าเล่นแล้วปลอดภัยนะครับ จะไม่โดนยิงแบบรอบทิศอย่างเงี้ยครับ ผมจะค่อยๆเล่นนะครับ ผมจะ save ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะติด top 10นะครับถ้าติด top 10คือคะแนนไม่ลบแน่นอนนะครับยังไงก็บวกครับ หลังจากที่ผมขึ้นเอทนะครับผมก็จะเริ่มแบบบวกน้อยแล้ว บางรอบนี่บวก7บวก8แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เล่นยังไงก็ได้ให้ติด top 10นะครับคะแนนจะไม่ลบแน่นอนไปเรื่อยๆรอดักไต่เป็นงูไล่ฉกคนอื่น หรือว่าถ้าติด top 10แล้วมั่นใจในฝีมือตัวเองสุดๆนะครับวิ่งไล่ยิงเลยครับไล่ยิงแม่งหมด map เลยครับ ยังไงกินไก่แล้วบวกเยอะแน่นอนนะครับ แต่ตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองเท่าไหร่นะครับผมเลยแบบไล่ตอดเคาะ ไล่ยิงไล่ลอยหลังเขาไปทั่วนะครับ <laughs> เล่นแบบใจเย็นที่สุด <laughs> ไม่ค่อยสู้ใครเขา ระยะใกล้สู้ไม่ค่อยไหวนะครับเราต้องสายลอยนะครับสายฉก ตานี้แหละผมกินไก่แน่นอน วงอยู่ขอบผม ผมรอดักอย่างเดียวนะครับ รอเขาวิ่งออกมาจากวงนะครับ ต้องเล่นอย่างนี้จริงๆครับหมดเดี่ยว ต้องเล่นดักเอาครับโอ้โห หลังจากที่ผมลองไปเล่นมานี่ดักกันเยอะมากครับ แล้วก็ไอ้พวกขับรถขับมาขอบวงลงปุ๊บยิงปั๊บนี่โอ้โหเจอบ่อยมากครับ แล้วก็อีกพวกหนึ่งนะครับ พวกปั๊มยานอกวงนะครับ ถ้าเรานอนอยู่ในวงแล้วแบบมันวิ่งมาข้างหลังนี่หลังหักไม่รู้ตัวนะครับ ต้องระวังจริงๆครับ และนี่ก็เป็นวิธีการเก็บคอนสไตล์ผมนะครับ อาจจะแบบว่าเห็นแล้วแบบว่าเอ้ยขัดใจไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่มันเป็นสไตล์ใครสไตล์มันครับ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆเอาไปลองไปปรับใช้ดูนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
โอ้โห ลบขนาดนี้จะเก็บต่อดีไหมเนี่ย